ป๊าด ป๊าดดอกยางงามครับผมพี่พี่เบ้า อุ้ยอุ้ย
เห็ดปวกใหญ่ครับผม
อุ้ยตรงนี้ครับ เนียนครับผม อุ้ย
เห็ดปวกใหญ่ครับ ขาบ่ยาวเลยครับผม
ขาเพิ่นบ่ค่อยยาวปานไหนครับ
นี่ครับ
อุ้ยสองดอกครับ
โอ้ย
มีสองดอกครับผม
จุ่มใหญ่งามๆเลยครับ โอ้
สองดอกครับผม อุ้ยมีแต่ดอกงามๆครับผม เห็นครับมอง
โอ้
อุ้ย
ย สองจุ่มใหญ่ครับผม
นี่จุ่มงามๆเนาะมันอุ้ยดอกเห็ดครับ
ครับผมโอ้ สองบาทสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับผมมาบอกกับสองบาวในสุดเสาครับผมมื้อนี้
แม่นครับผม ตื่นตั้งแต่ดึกแล้วครับผม
เนียนครับผม
พากันเบิ่งข่าวติดตามข่าวตั้งแต่คืนครับผมขีตาบ จืดแน่นอนว่าเนาะ
กว่าสิได้นอนครับเมื่อคืนนี้
แม่นครับ
ลุ่นเบิ่งครับถ่ายเบิ่งเที่ยงคืนแล้วก็ยามเช้ามาก็ตื่นแต่ดึกครับผม
แม่นครับผม
มาเบิ่ง มื้อนี้สองบ่าวพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับผม มื้อนี้ขึ้นดอยใหญ่เนาะหาเห็ดก่อแดงครับผม
แม่น เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านรวมทั้ง พี่ทหารที่อยู่ชายแดนเด้อครับผมแต่ว่าสองบ่าวก็มาทำมาหากินคือเก่าเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม แม่นครับ
ครับผม
ไปครับผมมื้อนี้ไปลุ้นกับสองบ่าวครับว่าสิมานบ่ครับมื้อนี้
ไปเราไปลุ้นเบิ่งกับสองบ่าวกันครับผม
ไปครับ
ดอกแรกแห้งมันครับผม
เห็ดไข่ครับ
ข้ามไปกันนี่
ดอกนั่นก็บ่ใหญ่เทียบว่า
ใช่
นี่ เห็นไหมนี่ผมว่าก็บ่ใหญ่
ใช่ล่ะ
หืม
พี่จังอยู่นี่ตัวบ่
มีเงินเขาก็ว่าคนเห็นอยู่นี่เลย
ใช่ล่ะ
นี่เด้ มีดอกนึงครับ
พี่น้องเป็นจังไดแน่นอครับผมติดตามข่าวบ่ครับ
สองมาติดตามตลอดติดตามทุกมือครับผม
แม่นครับจนบ่ได้หลับบ่ได้นอนครับผม
มือขึ้นกวนเสียงดับกับเที่ยงขึ้นเกือบตีหนึ่งครับ
<laughs> ไหลหลับไปเองเนาะ
แม่นครับ
ไปครับผม
หุ้มละดอกครับ มันปูขากรอบครับผม
นี่ดอกเดียวครับผมโอ้
อุ้ยดอกเห็ดครับนี่ ดอกใหญ่เลย
ครับผม
มันปูขากรอบลายอยู่ด้วยครับนี่ ดอกหน่อยดอกใหญ่เนาะ ถือบ้าง
ไป
ได้พี่ครับ
ควรละเปื่อยเร็วครับผม
เปื่อยเร็วครับ ป๊าด อุ้ยมีแต่ดอกงามๆครับผม
เป็นยวงเลยครับ
นี่
นี่ครับ
สามดอกครับผม ถึงก็ได้ครับ
เอ้ยตามดอกที่ครับ
เมื่อที่นี่แหละสามดอกนี่แหละ
นี่ก็เริ่มออกแล้วครับผม
เห็นหลายจุ่มแล้วครับ แต่ว่าในแห่งนี้ได้จุ่มเดียวครับผม อืม
ทางพี่ก็มีป่ะ
ไหน
พี่ห้องพี่ นำกองมามาครับผม
ห้องนี่หรือว่า
เนี่ย
ไหนล่ะ ข้างล่างแบบนี้ ส่วนเพิ่นแล้วครับ สามดอกครับ ผมเห็นว่าว่าในดอกเดียวเนาะ
แม่นครับ
เม็ดน้อยๆเพิ่น โอ้ย
ดอกงามเนาะ
งามแห้งแม่น
เดี๋ยวก็เฮ็ดกอครับผม
เกิดน้ำกันครับ เอาไปปน
ได้อยู่ครับผม
ต้มปนแมน นี่ครับ
นี่ครับพี่
เห็ดปวกดำเนาะ
แม่นครับ นี่เพิ่นบานแล้วเก็บง่ายแหน่จักหน่อยครับ
แมนครับผม
อืม
อืมดอกเห็ดแต่ละดอกครับผม
นี่ครับจุ่มหนึ่ง
นี่มีอีกสองดอก
สอง
นี่ครับ ตัวอยู่แถวๆป่าไผ่ครับผม แม่นครับเห็ดปวก
เห็ดปวกบานเบิดแล้วครับ
เห็นได้ไหนโอ้นี่เลย หินก็ได้หลายครับผม แต่แค่ในขาขึ้นบ่ยาวเนาะ
ดอกนึงครับผม สองดอกครับผม
อืม นี่ครับ ก็นั่งออกใหม่เนาะ
ไม่ต้องสาดครับผม
อันนี้ก็แกงแสบเหมือนกันเด้อครับนี่
แม่นครับ สองถุงครับ
หมู่บ้านมาบ่เห็นครับมอง
ดีบ่
เห็นหน่อยๆครับ มีดอกนึงนะ นี่ห้องนี้ได้จุ่มใหญ่อยู่ครับนี่ พักสักแห้งจะเข้าครับผมในช่วงนี้สองบ่าวนางพักสองบ่าวมีเห็ดกอแดงมานำเสนอครับผมมีเทิงดอกจูมมีเทิงดอกบานครับผมท่านพี่น้องผู้ใดสนใจครับผมสามารถโทรได้ครับมีฮอตไลน์เด้อครับผมสามารถ add ไลน์มาได้ครับเอาไปแกงกินข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวแซ่บๆเลยครับฮ้อนๆเนาะ นี่นะครับสองบ่าวกันไหนมาหาเองขายเองครับผมไปครับผมไปลุ้นกับสองบ่าวครับว่าสองบ่าวสิหมานบ่ครับมื้อนี้
โอ้ย
มีสองดอกครับผม
ไงงามๆเลยครับ
นี่ แต่หันบ่หลายเนาะมื้อนี้
แม่นครับผม
ละสองจุ่มสามจุ่มครับ
พี่บ่าว
โอ้ยสองดอกครับ
ว่านบ่เห็นครับผม
นี่
เพราะว่าบานบานงามอยู่เนาะ
มาง่าย กำลังบานเลย
เห็ดละโงกเริ่มโผล่แล้วครับผม
นี่นี่ดอกนี่ โมเมนต์หมองเขาเอามาว่านมาเลย
แม่นแม่น พูดพูด ลองนั่งตั้งเก็บเพิ่ม
ที่ดอกง่ายดอกนั้น ดอกส้มปั้นนี่นะ
โอ้ย
อุ้ย
ได้ปะล่ะ
ได้ ปาดเบิ่งเนี่ยครับ นี่เม็ดน้อย
เห็ดผึ้งทองคำครับ มามื้อนี้ บานเบิดครับผม
อืม สี่ดอกครับนี่ บ่เห็นไม่ซองมึงทักผิดเนาะมันวิ่งอยู่นี่
นี่จูพี่
นี่อยู่ อืม
ไหน
บานแต่กับบานงามเด้อครับ
แม่นครับ
โอ
อืม้
ย นะครับ โอ้ย
โอ้
โอ้ยมันไงครับ ดอกก็น่างะเนาะ
นี่นะครับ
ดอกนึงครับ
อ๋อ
อุ้ย ขาตันๆเลยครับ
อีกสองดอกครับ
นี่จะมองได้สองเนาะมันนี่เนาะ
แม่นครับ
มุมนี้เห็นหลายอยู่ครับ
สี่ดอกครับ อีกสองดอก
สี่หา จูมครับ อืม เฮ้ยอุ้ยสองดอก เป็นทองคำ ก็เอามาบอกได้หลายเลยเนาะ
โอ้ย ปาดคือดอกงามแท้
แต่นี่ดอกเดียวครับผม ปกติ
ทองคำ
ควรจะออกเป็นมูเนาะ
แม่นครับ
นี่
จักดอกป่ะ
นี่สองดอกเลย ได้หลายจะเสียดอกใดก่อนเนาะ
แม่นครับ
ดอกนี้
ใช่ปะทางไหนอีก
มันใส่สองดอก
อย่างนั้นสองบาทครับผม ใช่ป่ะ
ดอกก็งงอ่ะ
อุ้ยจุ่มนี่
พี่พี่พุ่นทางใต้ก็มีพุ่นทางพุ่นก็มี อืม เดี๋ยวเดี๋ยวทางใต้นี้ก่อน คนมาอ่อนน้ำค่อยๆเนาะ
แม่นครับ
นี่
โอ้
สองดอกครับผม บ่เห็นครับว่าหันนี่นะ
จุ่มใหญ่ครับผม
แดงหน้าแดงๆเนาะหวานๆครับ
ดีป่ะ โอ้
โอ้ย
ย ลองจุ่มใหญ่ครับผม
นี่จุ่มงามๆเนาะมัน
นี่ครับ
จุ่มนึง
ได้ป่ะ
หมอเอาหมูว่านเนาะนี่มันตัดขา
แม่นครับ นี่เด้จุ่มนึง
เอ๊ะ
โอ้
อุ้ย
ย
พี่ดอกนึง
ได้ป่ะ
หมูว่านมาได้บ่กี่ดอกครับผมนี่
ยังนี่บ่ของเพิ่น
แม่น
ดีป่ะ
ตัวใดที่อยู่ใต้ใบไม้บ่เห็นนะเพิ่นเปื่อยเบิดเลย
ได้ป่ะ
ที่ที่สองที่ดี โอ้ยมันเห็นจุ่มไหนดิ
นี่ครับ
มาครับพี่ สองคือกัน
แดงเจียวไว้เลยครับผม
หนึ่งและสองครับ
พี่ได้เปล่า
เดี๋ยว ของมันก็จะออกอีกเท่าเลย
แม่นเปล่า
สองใส่
นี่ก็แม่น
อ๋อนี่ก็แม่นนี่ก็แม่น
หลายเด้ห่มนี่
นี่ครับ ขึ้นใหม่เนาะ
แม่นครับ
กันแดดเพิ่นออกอีดีจักมือสองมือนี่เนาะ
จังครับผม
โอ้ยดูสิ ดูนะ เด็กเก่งสดหวานๆครับ ที่ไหนนะ อุ้ยบานกับบานงามครับ
อืมหลายดอกอยู่
นี่ จุ่มก็เห็นเนาะ
แม่นครับ
บานก็มีจุ่มก็มีครับผม อืมแฝดครับ
ไม่ใช่ป่ะ นี่เด้
หมูว่าน่ากระไดนะผมนี่
ได้หลายอยู่
นี่มากเลยก็ยังเห็นอยู่ครับ
ใช่ป่ะ
มีแต่ใบไม้ครับ เสือมันก็ต้องเดินครับ มันหันดอกน้อยๆไหม อุ้ยหลายแง่ครับไง
ว้าดอกนี่จ้ะ
อ๋อ ได้บ่ครับนี่ โอ้ได้เสย
ได้ได้ โอ้ห้องนี้เริ่มออกหลายแล้วครับ
เงี้ยข้างใต้เห็นหา สองจูมสามสี่ห้า ต้องย่างโต๊ะดีๆครับผม ค่อยๆนะ ไปเร็วบ่ได้ครับผม นี่บ่ นี่มีแน่นอนขึ้นมาใหม่เห็นบ่บ่
นั่งออกครับ
ไม่เห็น
เอาแห้งครับผม
เนี่ยขันแดดโอ้นั่นดอกหนึ่งสองดอกข้างหลัง ขันแดดมาหนีมือนี้ก็มืออื่นเนี่ยอุ้ยรับรอง ออกหลายแท้ครับพี่ ว่าทางปีสิออกสายก็ทางคุณเนาะทางเทิง
แม่นครับ นี่ป่ะ
ใช่ ได้หรือเปล่า เห็นบ่ แล้วก็เป็นจีครับผม มันก็แม่นเนาะ
แม่น
อืม นี่บ่ ได้ปะ
ได้อยู่
เห็ดเชิง
เลยครับ สั้นลงไปข้างล่างครับโอ
มีครั้บแต่เห็นเพิ่นมากกว่าน้ำแนวนี่แหละครับผม
ย แม่นครับ
ว่าสองบาทก็คอยระมัดระวังเอาครับผม ไปเร็วบ่ได้
ได้ละ
นี่ก่อน ตาก็ว่างยากครับ ทางใต้นี่เน่าถิ่มแบบโอ้แบบหลายเลยครับ
แม่นบ่พ่อ
นี่ที่ล่ะพูน โอ้พูนเป็นเล่นพูนทั้งพูนไปเลย นี่เนี่ยเอียงน่ะไม่เห็ดลมไว้
มันล่มบ่ ได้อยู่บ่
อืมท้องเป็นยังขาวอยู่
มันมาเจ้าล่มไว้บ่
อืมมั่วแท้
ใส่มีบ่
นี่พูนทั้งข้าง
นี่ก็คืนไม่น่า
สองดอกเลย
ร่าง
นี่เห็นมั้ยมันขึ้นมาใหม่ เอาไปไหนเดี๋ยวไป
โอ้ยแดงเจี๊ยบไป
บนขางรองน้ำแห้งแดงงามเนาะ
แม่นครับ ฟังผมจะมีได้ป่ะ ฟังพูดเนาะ
นะ เนาเบิร์ดกลับไงพี่
โอ้ย
โอ้ย เสียดายครับเนาะ ผมอยู่นี่ออกทางใต้นี่ติ บ่ต้องห่วงออกออกหลายครับ ผมอยู่นี่ออกซ้ำนี่ใช่ละ ห่มนี่กับพ่อห่มนี่เนาะ
แม่นครับ
เนาถิ่มเบิร์ดครับตรงนี้พูดตอนจุกโคจิเคหุ่นข้างหลังจากกับเพื่อนนึง
ได้บ่
บ่ได้เลยหุ่นข้างหลังจากบางทีอ่ะ
ไป ป๊าด้
อุ ยปาดดอกยางงามครับผมพี่พี่เบ้า อุ้ย
อุ้ย
เห็ดนี่ครับ
อุ้ยปวกใหญ่ครับผม
เนียนครับผม อุ้ย
เห็ดปวกใหญ่ครับ ขาบ่ยาวเลยครับผม
ขาเพิ่นบ่ค่อยยาวปานไหนครับ
แม่นครับ จับดึงปึ๊ดดึงปึ๊ดได้เลยครับ
โอ้ย ทำมาผอมมูใหญ่ๆเนี่ยเนาะ
แม่นครับ เก็บไปนำครับเพราะว่าเพิ่น เอาบ่ยากครับผม
อุ้ยนี่ครับ ขาเพิ่นสั่นๆนั่นสิครับผมบ่ได้ยาวเด้อครับ
แม่น นี่ครับเอาพี่
ขาเพิ่นบ่ยาวคือจังเห็ดปวกไฟอยู่บ้านเนาะ
แม่น
ตัวนี้เป็นบานนะครับ
ได้ยอดหมานครับผม
นะครับ
ป๊าดหมานคักหมานแน่เนาะ
ทั้งเห็ดปวกทั้งเห็ดเผิ่งเห็ดละโงกกับปลาปลาเห็ดเผิ่งกับปลาปลายครับ
แม่นครับผม
เน้นๆเป็นเห็ดกอแดงครับผม
ได้หลายอย่างเลยเนาะ
เห็ดดอกเห็ดปวกครับเบิ่งเนี่ย อุ้ย
เดี๋ยวสิเอาไปเฮ็ดพันธุ์ในสวน ป่าไผ่อยู่ครับผม
อย่าไปเห็นพันในท้องนี่แล้ว
อ่ะนี่แหละครับผมความได้ความหมานครับผมสองกระตาครับ
แมนครับผม
หมานคักหมานแน่เอ่ยก็มาทำกันเนาะ
แมนครับผม
ครับผมแต่ว่าเอ่ยลงไปก่อนล่ะครับผม
แมนครับยังทันหอดรถด็อกปะนี่
ครับผม
พอสองบากันยาน้ำกลนกันไปเรื่อยๆครับผม
ไป ครับเบิ่งเปิดเบิ่งโทรศัพท์เรื่อยๆครับผมบ่มีกระจิกกระใจหาปานใดครับแต่ว่าก็หาไปเรื่อยๆแหล้วครับผมเพราะว่า
แมนครับผม แมน
ก็เบิ่งข่าวเอ่อสงครามอยู่ครับผม
แมนครับ
ครับผม
เมื่อคืนกับโกสีนอนกับเที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งครับผม
โอ้แม่นครับ
ได้ยินข่าวว่า
ตอนนี้ได้ยินข่าวว่าอัน บ่พากันเซาหยุดยิงอยู่ครับผม
แมนครับผม
โอ้ย
ตอนแรกว่าเที่ยงคืนจะพากันหยุดเนาะ
แม่นครับผมปะสองบาทกะ มีคลิปความหมานไว้เพียงส่ำนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์สองบาทน้ำเด้อครับผม
แมนครับ ครับผม
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่เข้าร่วมเดินทางกดไลค์กดแชร์พูดคุยคอมเมนต์กับกับสองบาทครับผม
แมนครับ
ครับ
สองบ่าวก็ได้เข้าป่าหาเห็ดงามๆแกงแซ่บๆครับผมว่าเห็ดกอแดงเห็ดละโงกเห็ดเผิ่งทองคำเห็ดปวกครับผม
แม่นครับผม
มีแต่แนวแซ่บๆทั้งนั้นเลยครับผม
มีความวุ่นวายมาเข้าป่าครับผมก็ยังมาเปิดโทรศัพท์พ้อก็ยังเห็นความวุ่นวายคือเก่าครับผม
แมนครับ ยังเห็นคือเก่าครับผม
ครับผม
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไม่พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวภูมิสวัสดีครับ
ทางไหนไหนทางด้านหน้าเด้อครับผม
ไป เดี๋ยวพอกันมื้ออื่นครับผมติดตามข่าวไปนำกันครับ
แม่นครับ
โอ้ยเมื่อยนำข่าวครับผม
แหงเบิงแหงเมื่อยวางยางมือแล้วเห็นเขาแหงเมื่อยตืม
ครับดีตวนทหารเนาะ
แม่นครับ